สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวี่ หุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี่
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการขับเงินล้านกันต่อครับ ช่วงนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับพี่อ้อยหวานครับถึงปัญหาและอุปสรรคในการทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงกันต่อครับ เป็นยังไงครับที่ผ่านมามีอุปสรรคและปัญหาไหมแบบทีมงานดื้อไม่ยอมเชื่อฟังในส่วนตรงเนี้ยแตกแถว
มีค่ะ มีค่ะนะคะก็คือปัญหาส่วนใหญ่ก็
ครับ ครับ
พอถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากมายส่วนใหญ่นะคะถ้า
อืม
ทีมงานสมมติ100คนเนี่ยถูกต้องไหมคะ
ครับ
ก็ไม่มีใครคือหมายถึงว่าจะเป๊ะหมดทุกคน แต่ถ้าใครที่อยากประสบความสำเร็จถูกต้องไหมคะ
ครับ
เราก็จะเช็คได้จากการที่เข้าระบบ
ครับ อืม
เข้ามา training
ครับ
นะคะ เข้ามา training เราก็จะเช็คได้เลยนะคะ คนที่พร้อมที่จะประสบความสำเร็จกับเราก็คือต้องมานั่งคุยกันและนั่งเคลียร์กัน
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยเขายังไม่พร้อม หรือว่าเขายังไม่เข้าระบบ เราก็ไม่ได้ทิ้งเขานะคะเราก็วางเขาไว้ก่อน
ครับ
เราก็ช่วยคนที่อยากประสบความสำเร็จก่อน
อืม
นะคะ
ถือว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะที่เราต้องรีบแก้ไขนะฮะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ต้องเรียนถามพี่อ้อยหวานหนึ่งปัจจุบันนี้เรียกว่าเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line เองอ่ะตรงนี้มีอิทธิพลต่อการทำเครือข่ายขยายเครือข่ายไหมฮะ
ค่ะค่ะ โอ้มีมากๆเลยค่ะนะคะ
ครับ
ตรงนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ส่วนใหญ่ทีมงานของอ้อยเนี่ยนะคะจะมีน้องคนหนึ่งก็คือทำงาน ประจำก็คือทำงานแบงค์นะคะแต่สามารถใช้เทคโนโลยีตัวนี้สร้างรายได้ต่อเดือนเดือนละเป็นแสนนะคะ
อืม อืม
ตัวนี้ก็คือไม่ทำงานประจำนะคะก็คือไม่มีอุปสรรคเลย
ครับ อืม
นะคะ ตัวนี้คือสามารถโพสต์ขายได้ในหน้าเฟซหน้าไลน์นะคะ
อืม
คือหมายถึงว่าตัวนี้คือเป็นแบบอย่างในการที่จะหารายได้หรือว่าหาช่องทางเพื่อที่จะไปช่วยจุนเจือ
ครับ
ครอบครัวของเขานะคะตรงนี้ถือว่าสุดยอดมากๆเลย
อืม ครับ
นะคะ
แสดงว่ามันเหมาะกับในส่วนของการทำธุรกิจกับคนรุ่นใหม่นะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ทีมงานพี่อ้อยหวานมีเยอะไหมฮะในส่วนของคนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่เยอะมากนะคะ
อืม
คนรุ่นใหม่เยอะมากก็ตอนนี้ทีมงานของอ้อยน่าจะประมาณเกือบ
ครับ
3,000 คน
อืม
นะคะ เยอะมากๆเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกน้องๆวัยรุ่นเยอะค่ะ
ครับ
ที่อยากมีรายได้อยากเปลี่ยนแปลงอยากเป็นอายุน้อยร้อยล้านว่าอย่างนั้นก็ว่าได้เลยนะคะ
อ่า ก็จากที่ผมไปสัมผัสในส่วนของบริษัทแม็กโอ้โห
ค่ะ
วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าณตอนนี้นะคะ เด็กสมัยนี้ก็คือเก่งมากจะไม่เหมือนสมัยรุ่นของเราถูกต้องไหมคะคือ
ครับ ครับ
no เทคโนโลยีแต่ตอนนี้นะคะ เทคโนโลยีแต่หมายถึงว่ามันก็มีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสีย
ครับ
แต่ถ้ากลุ่มไหนเข้ามาแล้วมาเจอเรามาเจอระบบมาใช้เทคโนโลยีตรงนี้ก็คือสามารถเปลี่ยนชีวิตไปได้เลย
อืม
นะคะ ถือว่าต้องสุดยอดจริง
แต่ว่ากลุ่มเดิมๆก็ต้องปรับเปลี่ยนตาม
ๆถูกต้องถูกต้องค่ะ
ยุคตามสมัยนะฮะไม่ใช่ว่ายังเป็นเดิมๆตามธุรกิจเดิมๆเรียกว่าไม่มีการปรับเปลี่ยนตรงเนี้ยก็ไม่ทันผู้นำสมัยใหม่ที่กำลังมาแรงนะฮะ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถามพี่อ้อยนิดนึงเรามีเป้าหมายไหมครับในส่วนของธุรกิจส่วนตัว ในส่วนของเป้าหมายส่วนตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรายได้หรือตำแหน่งของที่แม็กเนี่ย
อ๋อของที่แม็กใช่ไหมคะก็
ครับ
เป้าหมายของอ้อยนะคะก็ไม่มากค่ะ
ครับ อืม
นะคะก็คือภายในต้นปีหน้านะคะ
ครับ
อยากมีรายได้ต่อเดือนนะคะเดือนละ1 ล้านบาทแต่เชื่อว่าได้แน่นอนเพราะยอดขายหรือว่าทีมงานมาแรงขนาดนี้
อืม อืม อืม
นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ย โดยส่วนตัวของอ้อยเกิดมาจากครอบครัวที่มีไม่ใช่ฐานะร่ำรวย
ครับ
นะคะแต่ว่าเราเกิดมาจากครอบครัวที่อบอุ่น
อืม
ความใฝ่ฝันของเราตลอดเวลาตั้งแต่เด็กนะคะอยากมีอาชีพอะไรก็ได้ที่ มีรายได้เยอะๆอยากเป็นเหมือนปุ๋ยพรทิพย์อะค่ะ
ครับ อืม
อยากมีรายได้
รักเด็กหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะอยากมีรายได้เยอะนะคะแล้วก็อยากตั้งมูลนิธิอะไรเป็นของตัวเองอยากช่วยเหลือสังคมอยากให้สังคมแบบเกิดความสันติภาพก็คือใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะนะคะก็คือตรงนี้ก็คือยังคิดอยู่ลึกๆเลยนะคะแต่ก็ไม่กล้าบอกใครว่าถ้า
อืม ครับ อ่า ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ธุรกิจ Max สามารถทำให้อ้อยประสบความสำเร็จถึงระดับสูงสุดตรงนั้นเกิดขึ้นแน่นอน
อืม
นะคะ
เอ๊ะนอกเหนือจากในส่วนของตรงนี้ละรายได้ละ
ค่ะ
การท่องเที่ยวหลังจากที่เข้ามาสู่ธุรกิจขายตรงกับประดับยนต์หรือความสวยความงามเนี่ยเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆนะคะคือการท่องเที่ยวเนี่ยโดยธุรกิจส่วนตัวของเราหรือว่าอะไรคือเราไปเที่ยวได้อยู่แล้วถูกต้องไหมคะแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเราสามารถ
ครับ
support ได้เฉพาะในธุรกิจของเราครอบครัวของเราเราไม่สามารถจะไปแบ่งปันตรงนี้ให้คนอื่นหรือว่าคนที่เรารักมากมายได้ถูกต้องไหมคะ
อืม ครับ อืม
แต่ตัวนี้ธุรกิจของ Max นะคะก็คือวันที่ 25 อย่างที่พี่จัมโบ้เรียนไปแล้วเนี่ย
ครับ
วันที่ 25 เนี่ยก็จะมีการรับเข็มเกียรติยศแล้วก็วันที่
ครับ
26 ก็จะลงเรือนะคะก็คือดินเนอร์นะคะก็ทีนี้แล้วก็มีการ เที่ยวต่างประเทศทริปต่างประเทศนะคะตรงนี้มันสามารถว่าสร้างให้บุคคลหลายๆกลุ่มมากมายเนี่ยค่ะ
อืม
ประสบความสำเร็จหรือว่าท่องเที่ยวไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
มันแตกต่างกับธุรกิจส่วนตัวที่เราทำ
ครับ
นะคะ
ถ้าพูดถึงความพร้อมหรือจุดแข็งของแม็กณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนครับ
ค่ะ จุดแข็งใช่ไหมคะจุดแข็งของแม็กนะคะอันดับหนึ่งก็คือตัวสินค้าถึงแม้ว่าเราจะเป็นน้องใหม่
ครับ ครับ
นะคะถึงแม้ว่าเราจะเป็นน้องใหม่แต่ว่าทั้งแบรนด์คือบริษัทเราได้สร้างแบรนด์มาหมดแล้ว
ครับ
นะคะทั้ง ตลาดทั้งการตลาดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้สมาชิกทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วทำงานได้ง่ายแล้วก็ประสบความสำเร็จได้รวดเร็วก็ต้องขอบคุณทั้งบอสโอ๊ตแล้วก็บอสคมมากๆนะคะ
ครับ
ที่ใช้เครื่องมืออันทรงพลังเนี่ยเพื่อที่จะนำพาทีมงานไปถึงจุดนั้นได้
ครับ
นะคะ
และล่าสุดกับการจับมือกับเอเชียสุพรีมในครั้งนี้มองว่าจะมีการเสริมความแข็งแกร่งตรงนี้ยังไงบ้างกับธุรกิจ
จริงๆนะคะตรงนี้อย่างเอเชียสุพรีมเนี่ยคือเราก็ไม่ได้รู้เชิงลึกอะไรมากมายแต่ว่า
ครับ ครับ
โดยส่วนตัวของอ้อยเนี่ยนะคะคือป่วยถูกต้องไหมคะแต่ว่าได้มาสัมผัสกับ
ครับ
นม
อ่า
นะคะนมนี่ถือคอลลาตุ้มถือว่าสุดยอดมากๆเลย
คอลลาตุ้ม ครับ อืม
ถือว่าสุดยอดตรงนี้นะคะเชื่อว่าธุรกิจจะเจริญเติบโตได้อันดับแรกก็คือสินค้าต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
นะคะก็คือเชื่อว่าตรงนี้ถ้ามาผนึกกำลังกับแม็กถือว่าระเบิดเถิดเทิงค่ะ
อืม
นะคะ
เรามีโอกาสไหมที่ว่าจะเหมือนเราโตที่ในประเทศแล้วเราอยากจะขยายไปต่างประเทศหรือเพื่อนบ้านบ้างอ่ะมี
โอ้แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะเพราะว่าตอนนี้ทีมงานของอ้อยนะคะทีมงานของอ้อยตอนนี้ก็ขยายไปที่ประเทศลาวแล้วนะคะแล้วก็มีมาเลเซีย
อ่า ครับ อ๋อ ครับ อืม
นะคะ2ประเทศละค่ะ
อืม
โดยส่วนตัวของทีมงานนะคะแน่นอนแน่นอนค่ะ
เป็นคนในพื้นที่ลาวกับมาเลเซียหรือว่าเป็นคนไทยครับ
คนในพื้นที่ของลาวกับมาเลเซียเลยค่ะ
อืม
นะคะก็ทีมงานไปขยายที่นู่นเพราะเขามีญาติที่นู่นด้วย
ครับอืม
ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่กำลังจะขยายต่อไปกับประเทศเพื่อนบ้านได้เป็นอย่างดีฮะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
อยากให้พี่อ้อยพูดเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์ของธุรกิจเครือข่ายขายตรงต่างกับธุรกิจอื่นๆยังไงบ้างฮะ
คืออย่างนี้นะคะธุรกิจเครือข่ายเนี่ย
ครับ
พอเราได้มาสัมผัสปุ๊บนะคะเราต้องรู้จริงๆรู้แก่นแท้จริงๆคือเป็นธุรกิจที่ มีเสน่ห์เพราะอะไรรู้ไหมคะคือเป็นธุรกิจที่เราสามารถส่งมอบความสำเร็จหรือว่าเราได้มิตรภาพทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพัฒนาต่อยอดไปในการที่เราจะทำอะไรก็ช่างคือตรงนี้นะคะถ้าเราทำงานเป็นระบบแล้วก็
ครับ อืม ครับ อืม
มีการส่งมอบให้คนอื่นเนี่ยมีชีวิตหรือว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นถือว่าตรงนี้เป็นจุดเด่นจริงๆ
อืม
นะคะ
ถ้าพูดถึงความแตกต่างกับอดีตกับปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไง
อดีตกับปัจจุบันใช่ไหมคะ
อย่างแต่ก่อนคนขายตรงโอ้ไม่ทำหยีเป็นธุรกิจที่หลอกลวงณปัจจุบันนี้เป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆนะคะอย่างที่อย่างเรียนตอนแรกว่าอ้อยเข้ามาที่เป็นน้องใหม่จริงๆอย่างธุรกิจขายตรงในอดีตนะคะในอดีตเนี่ยเราจะเข้าใจแต่ว่าเอ๊ะขายตรงนี้ต้องซื้อสินค้ามาเยอะๆมาตุนไว้แล้วก็ต้องไปเล่ขาย
ครับ ครับผม อืม ครับ
ใช่ไหมคะคือเหมือนว่าเป็นคนขายหรือว่าเป็นคนจำหน่ายแค่นั้นเองแต่พอมาสัมผัสจริงๆธุรกิจเครือข่ายณตอนนี้ถ้าเราทำงานจริงๆคือไม่ใช่การขายมันเป็นการขยายมากกว่า
ครับ ครับ
มันเป็นการส่งมอบนะคะมันแตกต่างจากอดีตอย่างนี้
อืม
นะคะ
อย่างของเรามีการซื้อกักตุนไม่เห็นว่าโอ้สินค้าไม่พออะไรเงี้ยหรือว่าแม่ทีมสมาชิกซื้อกักตุนกันเองด้วยยังไง
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีค่ะคืออย่างคลังเนี่ยคะส่วนใหญ่จะไม่ได้กักตุนเลยเราจะสั่งตามออเดอร์ที่ทีมงานสั่ง
อ่า ครับ อืม อ่า
นะคะจะไม่มาตุนไว้เอ๊ะอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
หรือว่าเป็นการบริโภคจริง
ถูกต้องค่ะ
ไม่มีการซื้อไว้กักตุนเพื่อเก็งกำไร
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืม
ตัวนี้ก็คือจะมีเกิดจากการซื้อซ้ำแล้วก็ทีมงานมีออเดอร์เข้ามาเราถึงคือสินค้าของเราเนี่ยค่ะวันต่อวันเลยค่ะสินค้าจะหมุนเวียนวันต่อวันตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกนะคะ 500,000ไม่พอต่อวัน
ครับ ครับ อืม
ต่อวันนะคะ
ครับถามนิดนึงในส่วนของคุณสมบัติของนักขายที่ดีในส่วนของมุมมองของพี่อ้อยเองอะ
ค่ะ
มองยังไงบ้างครับต้องมีอะไรบ้าง
นั กขายที่ดีนะคะในความคิดส่วนตัวนักขายที่ดีนี่คืออันดับหนึ่งคุณต้องมีความซื่อสัตย์
อ่า
นะคะมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะคะก็เช่นเดียวกันถ้าเรามองกลับกันถ้าเราเป็นลูกค้านะคะเราก็อยากได้ของจริงหรือว่าของแท้ถูกต้องไหมคะแต่ตรงนี้ถ้าเราได้
ครับ
มีความซื่อสัตย์ต่อกันตรงนี้ค่ะการทำงานหรือว่าการ ยังไงล่ะคะเราเป็นธุรกิจด้วยกันเนี่ยคือความซื่อสัตย์ความมั่นคงมันจะอยู่ยั่งยืน
ครับ
นะคะ
พี่ว่าต้องใช้ใจ
ถูกต้องค่ะต้องใช้ใจใช่ใช่ค่ะ
ใจซื้อใจ ณวันนี้เป็นยังไงบ้างในส่วนของ ผู้นำหรือแม่ทีมจากอดีตปัจจุบัน เท่าที่มอง
จริงๆนะคะพอมาเจอตรงนี้
ครับ
นะคะพอมาเจอตรงนี้ว่ามันเป็นธุรกิจโดยเดี๋ยวเจาะจงเลยนะคะว่าของ
อืม ครับ
Max เนี่ย คือไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือว่าเป็นทีมงานทั้งคนเก่าคนใหม่พอเข้ามาสัมผัสแล้วเนี่ย คือประทับใจอันดับแรก
ครับ
คือประทับใจผลิตภัณฑ์มากกว่า
อืม
อันดับที่2ก็คือแผนรายได้ที่เขาจ่ายแรงแล้วก็จ่ายจริงขนาดเนี้ย
ครับ
นะคะพอทีมงานทุกคนเข้ามาทุกคนใช่ไหมคะทีมงานทุกคนเข้ามาทุกคนก็ต้องหวังเรื่องรายได้ถูกต้องไหมคะพอเข้ามาปุ๊บทำงานแล้วมันเกิดมีรายได้จริงอะค่ะทุกคนก็โอ้โหมีแรงฮึดแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขตรงนั้นมากกว่า
ครับ อือฮึ ครับอยากให้พี่อ้อยตอกย้ำนิดนึงเกี่ยวกับความมั่นคงของธุรกิจแม็กนะฮะ
นะคะ ตรงนี้นะคะธุรกิจของ Max นะคะเชื่อว่านะคะในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยธุรกิจของ Max จะทะยานมาเป็นเบอร์ต้นๆระดับต้นๆเลยแซงธุรกิจหลายๆบริษัทเพราะอะไรรู้ไหมคะ1ด้วยผลิตภัณฑ์มาเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็2ด้วยแผนรายได้ที่ตอนนี้ถือว่าเป็นแบบแทบจะเป็นแบบต้นๆเลยนะคะตรงนี้มากกว่า
ครับ อยากจะฝากอะไรกับผู้ชมทางบ้านสุดท้ายนะครับ
นะคะ จริงๆนะคะตรงนี้ก็อยากจะฝากนิดนึงนะคะว่า ทุกคนนะคะใครก็ได้ที่อยากมีรายได้หรือว่าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตที่กำลังมองหาธุรกิจอะไรสักอย่างนะคะอยากแนะนำว่า Max เนี่ยเป็นธุรกิจที่น่าจับตามองแล้วก็พอได้มาสัมผัสจริงๆเป็นธุรกิจที่ จ่ายจริงแล้วก็สินค้ามีคุณภาพสามารถที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมายแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวเราได้จริงๆ
ครับ ครับผมครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผู้นำครับในส่วนของธุรกิจ
นะคะ
Max Inter Network จำกัดครับที่พร้อมจะนำพาทุกท่านเข้ามาสู่ธุรกิจนี้แล้วให้ประสบความสำเร็จครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอบคุณคุณปียพรนะครับที่เกียรติมาร่วมพูดคุยกับผมในรายการครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับแล้วพบกับผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ